ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ดูแลมากกว่าการประกันชีวิต ไทยประกันดูแลคุณตลอดไป เกษตรศาสตร์ Business School
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนิตยาสุวรรณศักดิ์ในรายการต้นกล้าธุรกิจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของคนกล้าพลิกแนวคิดธุรกิจ จับทิศสู่ความสำเร็จ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ Event Marketing สัปดาห์นี้มีความน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกับธุรกิจ Manopap Gallery ธุรกิจนี้มีความน่าสนใจยังไง ต้องติดตามค่ะ
ภาพวาดสีน้ำมัน งานศิลปะ ซึ่งยังคงลักษณะเดิมมาเหมือนเมื่อในอดีต และยังคงคุณค่าและความรู้สึกถึงความล้ำค่าของภาพวาดเหล่านี้ มาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน แต่ก็จะมีเพียงคนกลุ่มเล็กๆในสังคมเท่านั้น ที่พอจะมีกำลังในการซื้อผลงานศิลปะเหล่านั้น มาเพื่อใช้ในการสะสม หรือว่ามาเพื่อใช้ในการเก็งกำไร แต่เราก็คงไม่ปฏิเสธว่าสิ่งที่ทำให้งานศิลปะเหล่านี้มีราคาที่สูงมากขึ้น หรือบางภาพไม่สามารถที่จะประเมินราคาได้เลย หาใช่เกิดขึ้นจากเพียงความสวยงามของการตวัดปลายภูกัน และจินตนาการของศิลปินเท่านั้น แต่นั่นคือลายเซ็นของศิลปินผู้รังสรรค์ผลงานดังกล่าวด้วย คุณวิชัย ธรรมธัชอารี ผู้มีความรักในงานศิลปะ ชอบสะสมภาพวาดหลากหลายสไตล์ มีแนวคิดใหม่ๆว่า สิ่งต่างๆที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้น ด้วยความคิดสร้างสรรค์ จนเกิดเป็นความสวยงามในความรู้สึกนั้น สามารถเรียกได้ว่าเป็นงานศิลปะ คุณค่าของงานจึงควรอยู่ที่ความสวยงามของภาพ และการมีโอกาสได้ชื่นชมความสวยงามของภาพนั้น ในคนหมู่กว้างของสังคม จากสิ่งที่ชอบและแนวความคิดนี้ จึงเกิดเป็นการสร้างสรรค์รูปแบบธุรกิจใหม่ จนกระทั่งดำเนินการเป็นกิจการอย่างเป็นรูปธรรม กลายเป็นบริษัทมโนภาพจำกัด ซึ่งเพิ่งเปิดดำเนินกิจการได้เพียงปีแรกเท่านั้น แต่ว่าคุณวิชัยรวมทั้งทีมงาน สามารถสร้างการรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้า ภาพวาดบนผืนผ้าใบอันทรงคุณค่าของ Manopap Gallery ที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น ภาพ มีทั้งขนาดที่หลากหลาย จึงได้ไปประดับตกแต่งอาคารสำนักงานต่างๆ โรงพยาบาล โรงแรม ตลอดจนโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ เพื่อช่วยสร้างสรรค์บรรยากาศและความประทับใจต่อลูกค้าและพนักงาน ภาพจึงมีความสวยงามตามหน้าที่ได้มากยิ่งขึ้น เนื่องจากภาพวาดเป็นศิลปะจากมือ งานศิลป์แต่ละชิ้นจึงมีเพียงชิ้นเดียวในโลก และลูกค้ายังสามารถสั่งได้ตามความต้องการ เพื่อให้ภาพนั้นเข้ากับธุรกิจ และภาพพจน์ของสถานที่ในแต่ละแห่ง ซึ่งลูกค้าจะสามารถนำไปใช้ประดับตกแต่ง หรืออาจจะเลือกซื้อ รวมไปถึงติดโลโก้สัญลักษณ์ของบริษัท ทำให้เกิดเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่ไม่เหมือนใคร และยังสามารถใช้ศิลปะภาพวาดเป็นสื่อโฆษณาแทนป้ายบิลบอร์ดในรูปแบบเดิมๆ ตลอดจนสามารถนำภาพวาดศิลปะนั้นไปใช้ในการจัดการประมูลเพื่อระดมทุนขององค์กรต่างๆ เพื่อสังคมได้อย่างดีอีกด้วย นอกจากการซื้อขายภาพแล้ว Manopap Gallery ยังมีบริการเช่าภาพวาด ซึ่งจะมีการหมุนเวียนภาพให้กับลูกค้าในทุกๆ สาม เดือน บรรยากาศอาคารบ้านเรือน สถานที่ต่างๆ จะดูน่าสนใจและแปลกใหม่ได้อยู่ตลอดเวลา หมดปัญหาเรื่องการจัดเก็บภาพวาดได้อย่างสิ้นเชิง
เอาละค่ะได้ทำความรู้จักกับ Manopap Gallery ต้นกล้าธุรกิจประจำสัปดาห์นี้กันไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาพูดคุยกับผู้กล้าเจ้าของธุรกิจนี้กันค่ะน่าอยู่ข้างๆนี้ตอนนี้แล้วนะคะ คุณวิชัยธรรมทัศน์อารีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามคุณวิชัยก่อนเลยค่ะ
ครับ
คุณวิชัยอยากสอบถามถึงที่มาของ Manopap Gallery เกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
ครับก็เกิดจากความชอบก่อนนะฮะความชอบส่วนตัวเลยแล้วก็ความพยายามที่จะอยู่กับธุรกิจที่เราชอบในวันหน้าตอนที่เรามีอายุมากขึ้นเราก็อยากจะทำในสิ่งที่เรารักนะฮะสองก็คือว่าผมมองว่าภาพวาดเนี่ยในตลาดปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีตลาดที่ไม่ได้ใหญ่มาก นะฮะแต่ ภาพเนี่ยมันสามารถอยู่บนผนังได้ทุกจุด
ค่ะ
ทำให้เกิดความสวยงามเพราะฉะนั้นมันน่าที่จะมีภาพอีกช่องทางหนึ่งคือเป็นภาพเพื่อการตกแต่ง
ค่ะ
ไม่ใช่ภาพเพื่อการสะสม ผมมองว่าผนังยังเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่มากที่สุดในตัวอาคารสถานที่ต่างๆแล้วก็
อืม ค่ะ
สินค้าหรือสิ่งของที่จะอยู่บนผนังเนี่ยในปัจจุบันมีไม่กี่ชนิด
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นภาพวาดเนี่ยมันก็ยังมีที่ที่จะให้ติดอยู่ ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ยังอีกเยอะ ถ้าเราสามารถที่จะชี้ให้สังคมหรือว่าผู้บริโภคเห็นได้ว่า อันนี้มันคือเพื่อการสะสมกลุ่มนี้มันคือเพื่อการตกแต่ง
ค่ะ
ผมก็เห็นว่ามันก็น่าจะเป็นโอกาสที่จะทำได้นะฮะ
อ๋อ แล้วนี่ก็คือเป็นที่มาคร่าวๆของ Manopap Gallery เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ
ครับ
เราจะไปชมแล้วก็พูดคุยถึงที่มาของความสำเร็จของ Manopap Gallery ธุรกิจที่น่าสนใจธุรกิจนี้กัน พักสักครู่เดียวค่ะ จากช่วงที่แล้วนะคะ เราได้ทราบที่มาของ Manopap Gallery กันไปแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับ Manopap Gallery ได้มากขึ้น รวมไปถึงการประสบความสำเร็จของธุรกิจนี้ด้วยนะคะ ถามต่อเลยนะคะ จากช่วงที่แล้วที่เราทราบกันไปแล้วว่าที่มาของ Manopap Gallery มาจากไหน คราวนี้แนวความคิดของการมาเปิด Manopap Gallery
ครับ
มีแนวความคิดมาจากไหนคะ
เอ่อแนวความคิดของผมก็คือเริ่มจากการที่เรามองว่าภาพหรือศิลปะเนี่ยจริงๆมันก็มีคุณค่ามีความสวยงามในแต่ละภาพเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ แล้วนี้ถ้าเกิดว่าในภาพแต่ละภาพเนี่ยถ้าเราไปอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมมันก็จะทำให้ตัวเขาเองมีคุณค่าขึ้นมีมูลค่าขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานศิลปะหรือภาพทุกภาพเนี่ยถ้ามันถูกเก็บไว้อย่างเดียวมันก็จะไม่มีมูลค่าไม่มี value ในตัวเองถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
ดังนั้นผมก็เลยโมเดลตรงนี้เนี่ยความคิดตรงนี้ผมก็เลยมองว่าที่ไหนบ้างที่จะเป็นที่ที่ผมสามารถที่จะนำภาพพวกนี้ไปให้ตัวเขาเองมีมูลค่าได้
อื
นะฮะ
ม
อย่างแรกที่ผมมองเลยก็คือกลุ่มธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านโรงแรมโรงแรมเนี่ยผมมองว่าอย่างไงแล้วเนี่ย การสร้างภาพลักษณ์สร้าง image ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
การจะให้ทางโรงแรมเนี่ยลงทุนกับ image ตรงนี้โดยจำนวนเงินที่สูงเนี่ย ผมก็ว่ามันก็อาจจะทำให้ เป็นที่มาของการที่ไม่ค่อยมีคนเห็นภาพวาดศิลปะในสถานที่ต่างๆผมก็เลยคิดเป็นธุรกิจในลักษณะของการให้เช่า นะฮะการให้เช่ามันก็จะทำให้เราตอบโจทย์ได้ว่า ทำไมเขาถึงจะต้องเช่า
อืม
ก็เพราะว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนของเขา
ค่ะ
นะฮะงั้นเขาไม่ต้องติดภาพเดิมเป็นเวลาหลายปีเพราะว่าเราเปลี่ยนให้ทุกๆสามเดือน
อ๋อมีการเปลี่ยน
ใช่ฮะเช่าเราแล้วเราก็เปลี่ยนให้ทุกสามเดือนอีกอย่างหนึ่งเราก็สามารถที่จะเพิ่มช่องทางการตลาดให้เขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับในทางนี้ก็คือว่าเขาสามารถสร้างรายได้มาอีกช่องทางหนึ่งโดยการขายภาพให้กับแขกที่มาพักเมื่อแขกเขามีความพอใจงานศิลปะเขาก็สามารถที่จะซื้อกลับไปได้
อืม อื
ใช่ไหมฮะจากโรงแรมที่ไม่เคยมีรายได้จากงานของตกแต่งในโรงแรมเลย
ม ค่ะ
ก็จะเพิ่ม ช่องทางในการหารายได้
อ๋อเป็นอีกทางหนึ่งด้วย
นะฮะ ครับใช่
คุณวิชัยคะ ภาพในแกลเลอรี่ทั้งหมดเนี่ย เวลานำไปให้ลูกค้าเช่า มีการคิดราคายังไงอะคะ
เออเราคิดเป็นเดือนนะต่อเดือนต่อจุดเราก็คิดจุดละห้าร้อยบาท
ค่ะ จุดละ ห้าร้อย บาท
ครับต่อเดือนไม่ว่าภาพจะเล็กจะใหญ่
ขนาดภาพขนาดนี้หรือว่าขนาด
ไม่ได้ไม่ใช่เป็นปัญหาก็ทุกขนาดแล้วแต่สถานที่ความเหมาะสม
อ๋อ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเราเน้นว่าเรานำไปติดตั้งแล้วเนี่ยสถานที่นั้นจะต้องสวย
อื
ถ้าเราติดภาพใหญ่แล้วสวยเราก็ติดถ้าเราติดภาพใหญ่แล้วไม่สวยเราก็ไม่ติด
ม ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็ไม่ได้ติดทุกที่ทุกจุดทุกผนังเราก็ติดคือเราเริ่มต้นจากเน้นจากความสวยงามของสถานที่ก่อน
ค่ะ
นะฮะอย่างจุดหนึ่งห้าร้อยบาทซึ่งถ้าเทียบแล้วกับราคาภาพที่เขาจะลงทุน มันก็ทำให้เขามองว่ามันคุ้มค่า
ค่ะ
และในอนาคตเขาก็สามารถที่จะขายได้เป็นช่องทางหนึ่ง
อืม ก็คือถ้าขายก็คิดเป็น
ตารางนิ้ว
ตารางตารางนิ้วไป แต่ว่าถ้าหากว่าจะเช่าก็คือภาพละ
ใช่
ห้าร้อย บาททุกภาพไม่ว่าจะไซส์ไหนก็ตาม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อย่างภาพ ด้านหลัง
ครับ ครับ
ภาพใหญ่เนี่ยค่ะถ้าลูกค้าสนใจจะซื้อ
ครับ ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
เอ่อภาพนี้เราคิดเป็นตารางนิ้วนะฮะ
ค่ะ
เอ่อเป็นตารางนิ้วเนี่ยเรารวมกรอบด้วยนะฮะตกตารางนิ้วละยี่สิบห้าบาท
ค่ะ ตารางนิ้วละ ยี่สิบห้า บาท
คือก็คำนวณเราได้เลยครับกว้างคูณยาว
อ๋อ
เป็นตารางนิ้วก็คูณยี่สิบห้าบาท
อย่างนี้ทุกภาพ ยี่สิบห้า บาท
เออไม่ฮะเราจะมีเริ่มตั้งแต่ราคาภาพตารางนิ้วละสิบบาท
ค่ะ สิบ บาท
สิบห้าแล้วก็ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้า
โอ้
หลังจากผมได้เข้ามาทำงานใน Manopap Gallery งานศิลปะก็เริ่มเข้ามาสู่ชีวิตผมอย่างจริงจัง มูลค่าของงานศิลปะเนี่ยมันเริ่มเริ่มทำให้ผมเห็น มูลค่าของงานอย่างมากขึ้น งานศิลปะ สร้างความผ่อนคลายให้กับความรู้สึกของคนทำงานอย่างจริงจังครับ
อย่างนี้ในด้านของผลกระทบล่ะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเก็บภาพศิลปะเพื่อการสะสมหรือว่าเพื่อการลงทุนแต่ถ้าเรามาคำนวณราคาของภาพโดยใช้การวัด
ครับ ครับ
มีผลกระทบยังไงบ้างคะ
เออแน่นอนฮะผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่เรา positioning ตัวเราเราไม่ได้
ค่ะ
positioning ว่าภาพเราควรจะสะสม เพราะฉะนั้นภาพของเราจะไม่มีลายเซ็นศิลปิน
ค่ะ
นะฮะภาพเราเป็นเพื่อการตกแต่งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นภาพเราจะเป็นแบรนด์เราจะไม่เน้นที่ลายเซ็นศิลปินนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ถูกจัดอยู่ในศิลปะเพื่อการสะสมนะฮะอันนี้อยากจะต้องทำความเข้าใจในการแยกกลุ่ม
ค่ะ
ของเราคือตกแต่งเพื่อความสวยงามอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้กลุ่มนอกจากจะเป็นโรงแรม โรงพยาบาลแล้ว
ครับ
ลูกค้าทั่วไปที่เข้ามาสนใจ Manopap Gallery นี่เป็นลูกค้ากลุ่มไหนอะคะ
เออณขนาดนี้ก็ยังเรียนตามตรงว่าเรายังเน้น ตลาดของการที่เป็นช่องทางอยู่
ค่ะ
อย่างเช่นบริษัท interior นะฮะ บริษัทรับเหมาก่อสร้าง นะฮะหรือว่าตามโครงการใหญ่ๆตามโปรเจกต์ต่างๆนะฮะซึ่งเราเนื่องจากว่าเรายังไม่สามารถที่จะทำตลาดในระดับที่กว้างได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งในอนาคตก็ถ้าเกิดเราสามารถที่จะมีทีมงานที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เราก็อาจจะขยายไปสู่ ช่องทางต่างๆเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ อย่างนี้ทราบมาด้วยว่าทาง Manopap Gallery นี่มีการทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ด้วย ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ผมมองว่าในการทำ ซี เอส อาร์ เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเราพูดตรงๆว่าเราต้องการให้จริงๆ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าผมมองว่าเราทำธุรกิจเรารับเราก็ให้ไปด้วยแล้วเราก็จะรับอีกทีนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจแล้วเรารับก่อนเราอาจจะไม่ได้ให้กลับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะไม่ได้รับอีกนะฮะดังนั้นเราเราเราทำธุรกิจก็เกิดจากความคิดด้วยส่วนหนึ่งเกิดจากนำ
ค่ะ
สินค้าที่มันมี value ตามแต่คนจะคิดเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำเพื่อการให้ได้ อย่างผมทำที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดหารายได้
อืม ค่ะ
ให้กับโรงพยาบาลจุฬา นะฮะในในแผนกกุมารเวชศาสตร์นะฮะเพื่อขยายพื้นที่ตรวจรักษาเพื่อเอ่อซื้อเครื่องมือแพทย์เพิ่มเติม
ค่ะ
นะฮะซึ่งผมมองว่ามันก็ทำให้เกิดประโยชน์
อย่างนี้คุณวิชัยเทคนิค เทคนิคในการจูงใจให้ลูกค้าหรือว่าสถานประกอบการหันมาที่จะเช่าภาพแทนที่จะเป็นการซื้อ คุณวิชัยมีเทคนิคในการนำเสนอยังไงคะ
ฮะ ก็นำเสนอตรงๆเลยนะฮะเพราะว่ามันคุ้มกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นเพื่อการตกแต่งเขาติดภาพไปเขาไปซื้อภาพมา เขาลงทุนไปโดยที่มันไม่สามารถที่จะ return กลับมาเป็นรายได้ได้เลย
ค่ะ
ถูกไหมฮะอย่างผมเอาไปให้เขาเช่า ค่าเช่าเดือนหนึ่งเขาสามารถที่จะเอาเงินที่จะลงทุนภาพไปครั้งแรกไปสร้างอย่างสมมุติโรงแรมก็ไปสร้างสระว่ายน้ำได้
ค่ะ
อย่างโรงพยาบาลก็ไปซื้อเครื่องมือแพทย์
อืม
อย่างนี้ผมว่ามันจะทำให้เกิดประโยชน์ด้านรายได้มากกว่าที่จะมาซื้อภาพเพื่อตกแต่ง
ความรู้สึกหลังจากที่ได้ทำงานศิลปะนะครับ ก็ได้รับรู้ข่าวสารของข้อมูลศิลปะต่างๆจากแต่ก่อนที่ที่ไม่เคยได้สนใจงานศิลปะ รู้จักงานศิลปะจาก อาจารย์ศิลปินชื่อดังๆนะครับ แต่ตอนนี้ได้ไปอยู่ใน Manopap Gallery เนี่ย มูลค่าภาพมันกลายเป็นตารางนิ้วนะครับคำนวณภาพได้ง่าย แล้วทางมโนภาพเนี่ยยัง จัดหาจัดสรรพวกรูปภาพ พวกงาน sculpture และของตกแต่งต่างๆในผนังเนี่ยนำมาให้ได้รับรู้ต่อสาธารณชนได้มากขึ้นนะครับ
อย่างนี้ทางมโนภาพแกลเลอรี่เปิดให้บริการมานานแค่ไหนแล้วอะคะ
เออเราเปิดดำเนินการมายังไม่ครบปีดี
ค่ะ
นะฮะอันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าเราเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนะฮะก็ยังไม่ถึงปีนะ
ค่ะ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าการรับรู้เราคิดว่าเรา เราพอใจนะฮะการรับรู้ภาพลักษณ์องค์กรเราคิดว่าเราเราสร้างได้พอสมควรแต่ในเรื่องของแง่ลูกค้าเราก็มี
ค่ะ
โรงพยาบาลโรงแรม หรือกลุ่มลูกค้าที่มีโอกาสใช้หรือบริษัทที่เป็นช่องทางก็เช่นอย่างบริษัท interior ต่างๆก็นับว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จในช่วงการเริ่มต้นในกลุ่มลูกค้าต่างๆที่เรามองไว้นะครับ
ค่ะ การเปลี่ยนความคิดคนให้จากเดิมเนี่ยจะสะสมภาพศิลปินศิลปะสวยๆไว้เพื่อการลงทุนการเก็งกำไรคุณวิชัยมีแนวความคิดยังไงที่จะเปลี่ยนความคิดของกลุ่มลูกค้าให้เปลี่ยนมาเป็นภาพศิลปะเพื่อการตกแต่งหรือว่าประดับอาคารนะคะ
ครับ ฮะ เราก็อาจจะต้องใช้ทั้งหลายๆทางนะฮะอย่างเช่นว่าในทางของช่องทางการตลาดเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะทำการให้ภาพเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ภาพมันไปอยู่ในสถานที่ที่มันเป็น Public
อืมค่ะ
นะฮะให้คนเขาเห็นให้คนเขาเห็นงานให้คนเขาซึมซับอยู่บ่อยๆนะฮะเอ่อผมก็จะพยายามหาสถานที่ที่ติดถ้ามันมี traffic ดีๆผมก็ติดลงที่เขาไม่สะดวกที่จะเช่าเราก็จะมีการนำแบรนด์ไปโปรโมทโฆษณาแบรนด์เพื่อจะเป็นสปอนเซอร์
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะโดยที่มีชื่อแบรนด์ต่างๆนั้นเนี่ยติดอยู่ที่ใต้รูป
อืม
เพื่อที่จะทำให้เจ้าของสถานที่ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้
ค่ะ
แต่การที่จะทำให้คนเปลี่ยนและเข้าใจคำว่าความสวยงามของการตกแต่งเนี่ยผมผลิตเป็นเกมออนไลน์
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถใส่ข้อมูลป้อนเข้าไปได้ทำให้คนรู้สึกเห็นการตกแต่งสถานที่ด้วยภาพเนี่ยมันด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ อืม
เพราะว่าภาพเราจะไม่ใช่เป็นแอนิเมชัน
ค่ะ
ภาพของเกมเราเกมเราคือภาพจริงทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือเนื่องจากว่าผมมองว่า โซเชียลมีเดียเนี่ยมัน เข้าถึงทุกคนทุกกลุ่มทุกระดับนะฮะแล้วเวลาสิ้นเดือนใครคะแนนสูงสุดเราก็ได้ให้ภาพจริงๆไป
ใช่ใช่เลยค่ะ อ๋อ
เป็นรางวัล นะฮะแล้วก็เป็นการเกมที่มันเล่นกับคนกับคน
ค่ะ
ไม่ใช่คนกับคอมพิวเตอร์
อ๋อ
เหมือนเดาใจกันนะฮะแล้วก็เราจะ
ค่ะ
run บน Facebook นะฮะกระตุ้นตลาดให้สู่ผู้บริโภคได้สัมผัสกับศิลปะในลักษณะของการตกแต่งจริงๆอีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการที่เราทำ
อืม
ซี เอส อาร์ เนี่ยนะ คือ ซี เอส อาร์ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะทำให้รู้จักคนรู้จัก ภาพมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
ครับในนามบริษัทจากโกต้าบราเธอร์สผมก็ขอขอบคุณบริษัทเอ่อ Manopap Gallery นะครับ ที่ได้บริจาคภาพวาดมาริลินมอนโรที่สวยงามมาก ๆ ครับ ในการประมูลครั้งนี้ประมูลไปได้ตั้ง หมื่นสองพัน บาทครับ ถือว่าเป็น gift อันที่ดีมาก ๆสำหรับงานนี้นะครับ และสำหรับเด็ก ๆ ทุก ๆ คนในภูเก็ตอะนะครับ ก็คือภายในนามบริษัทจากโกต้าผมขอขอบคุณ Manopap Gallery มาก ๆ อีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ
สองก็คือว่าเราพยายามจะสื่อสารออกไปใน กับลูกค้า ว่าภาพเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นเพื่อการตกแต่งอย่างเดียวได้ด้วยโมเดลของเราเอง
อืม
เพราะว่าการเช่ามันไม่ได้หมายถึง ของไม่มีค่าแต่การเช่ามันหมายถึงของที่มันเปลี่ยนไปได้บ่อยๆมันมีคุณภาพคุณสมบัติก็มันเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนมันจะได้ประหยัดงบประมาณ
ค่ะ อื ม ค่ะ ใช่แล้วก็ภาพก็ยังคงความมีเสน่ห์แล้วก็ยังสามารถลงลึกถึงลูกค้าได้ทุกกลุ่ม
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นี่ก็คือทั้งหมดของแนวความคิดแล้วก็แนวไอเดียดีๆจาก Manopap Gallery นะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิชัยเป็นอย่างสูงที่มาพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจต้องติดตามนะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ปุ๋ยของต้นกล้า การเติบโตแบบ Market Development การสร้างสรรค์การเจริญเติบโตด้วยกลยุทธ์การกระจายธุรกิจ ได้รับการเผยแพร่ครั้งแรกใน Harvard Business Review มาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อย แต่ความรู้นี้ยังสามารถนำมาใช้ได้ดีแม้แต่ในปัจจุบัน ด้วยแนวคิดในการมองตลาดและผลิตภัณฑ์ ซึ่งแบ่งได้เป็น สี่ กลยุทธ์คือ การเจาะลึกในตลาดเดิมด้วยผลิตภัณฑ์เดิม การนำผลิตภัณฑ์ใหม่เข้าสู่ตลาดเดิม การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่สู่ตลาดใหม่ และสุดท้ายนั่นคือ การขยายสู่ตลาดใหม่ด้วยผลิตภัณฑ์เดิม หรือกลยุทธ์ที่ Manopap Gallery ได้นำมาใช้นั่นเองค่ะ กลยุทธ์นี้มีชื่อเรียกว่า Market Development ความพิเศษอยู่ตรงที่มโนภาพแกลเลอรี่สามารถตีโจทย์ของคำว่าตลาดใหม่ได้อย่างน่าสนใจ ตามธรรมดาแล้วราคาของสินค้าจะสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับปริมาณความต้องการการขายและความต้องการการซื้อ แต่สำหรับงานศิลปะ ปริมาณไม่ได้หมายถึงจำนวนนับเท่านั้น แต่หมายถึงปริมาณความชอบ ซึ่งยากจะตีราคาออกมาได้อย่างชัดเจน ด้วยความที่เป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่าเหตุผล จุดเด่นของตลาดงานศิลปะจึงกลับกลายเป็นข้อจำกัดสำหรับการตลาดอีกกลุ่มหนึ่ง มโนภาพแกลเลอรี่กำลังเปลี่ยนมุมมองในการมองผลประโยชน์ของภาพวาด ซึ่งมีอยู่หลากหลายด้าน และสามารถนำด้านที่มีความต้องการ แต่ยังไม่ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควรมาใช้ประโยชน์ นั่นคือการนำภาพวาดมาใช้ในการประดับตกแต่งให้สถานที่ต่างๆมีความสวยงาม และทำให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้รับประโยชน์สมดังใจปรารถนา ลูกค้าธุรกิจได้ภาพวาดเพื่อการประดับตกแต่งในราคาที่เป็นมาตรฐาน สามารถคำนวณต้นทุนได้ล่วงหน้าอย่างชัดเจน คนทั่วไปมีโอกาสได้ชื่นชมผลงานศิลปะได้ง่ายขึ้น เพียงแค่เข้าไปใช้บริการในสถานที่ต่างๆเท่านั้นเอง มโนภาพแกลเลอรี่เองก็ได้สร้างธุรกิจที่น่าสนใจมากขึ้น สร้างการเจริญเติบโตในการประกอบการแบบคู่แข่งต่ำ เนื่องจากสามารถค้นหาและตั้งกฎเกณฑ์ในการแข่งขันขึ้นใหม่เอง ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในกติกาที่ผู้อื่นตั้งเอาไว้อยู่แล้ว แต่ต้องพยายามทำตามอยู่ตลอดไปเพื่อทำให้ธุรกิจนั้นสามารถอยู่รอดได้ ถึงแม้จะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับความพยายาม นับได้ว่าเป็นนวัตกรรมการทำธุรกิจที่ควรค่าในการใช้เป็นตัวอย่างกับธุรกิจอีกหลายๆแขนงค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับมโนภาพแกลเลอรี่ ตัวนิดเองยังคิดเลยนะคะว่าถ้าเรารักหรือชอบอะไรสักอย่างหนึ่งสักวันหนึ่งจะผลิดอกออกผลมาให้เราชื่นชมอย่างแน่นอนค่ะ เช่นเดียวกับคุณวิชัยนะคะที่รักและชอบในงานศิลปะ แทนที่จะเก็บไว้ชื่นชมเพียงคนเดียว แต่กลับแบ่งปันให้กับทุกๆคนได้ชื่นชมผลงานศิลปะเหล่านั้นด้วยค่ะ และการเสพงานศิลปะอย่างสร้างสรรค์นะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ในช่วงท้ายนี้นะคะ เราไปฟังคุณวิชัยทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องของแนวความคิดดีๆ เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของเขาไปฟังกันเลยค่ะ
เอ่อสำหรับแนวคิดในการที่จะเราจะเปลี่ยนมุมมองในการมองของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะเพื่อทำให้เกิดเป็น นวัตกรรมก็ดีหรืออะไรใหม่ๆก็ดีเนี่ยผมมองว่าเราต้องเปิดใจรับก่อนนะฮะเปิดใจที่เราจะมองแล้วก็ยอมรับว่าของทุกสิ่งมันมีสองด้านเสมอ นะฮะเหมือนอย่างเช่นน้ำครึ่งแก้วคนหนึ่งบอกว่าเหลือตั้งครึ่งอีกคนก็มองเหลือแค่ครึ่ง นะฮะมันก็ถูกทั้งคู่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องกล้าที่จะยอมรับอีกด้านหนึ่งของสิ่งที่เรามองอยู่เราก็อาจจะเห็น วิธีคิดวิธีทำธุรกิจในรูปแบบใหม่ๆจากของเดิมๆที่มันมีมาอยู่แล้วเป็นอย่างเช่นภาพวาดเนี้ยมีมาหลายพันปีแล้ว ถ้าเรากล้าที่จะมองมันอีกด้านหนึ่งเราก็อาจจะเห็นวิธีที่จะทำให้เกิดธุรกิจใหม่ๆได้นะครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ดูแลมากกว่าการประกันชีวิต ไทยประกันดูแลคุณตลอดไป เกษตรศาสตร์ Business School
สำหรับครั้งหน้านะคะนิดและรายการต้นกล้าธุรกิจจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับต้นกล้าต้นไหน ธุรกิจไหนที่เติบโตมาจากต้นกล้าต้นเล็กๆ จนเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ และแน่นอนค่ะว่าคุณผู้ชมอาจจะค้นพบเมล็ดพันธุ์ดีๆเอาไว้ปลูกต้นกล้าธุรกิจของคุณผู้ชมเอง ติดตามในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เราไม่ได้ positioning ว่าภาพเราควรจะสะสมภาพเราเป็นเพื่อการตกแต่งอย่างเดียวการให้เช่ามันก็จะทำให้เราตอบโจทย์ได้ว่าทำไมเขาถึงจะต้องเช่าก็เพราะว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนของเขาเราทำธุรกิจเรารับเราก็ให้ไปด้วยแล้วเราก็จะรับอีกทีแต่ถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจแล้วเรารับก่อนเราอาจจะไม่ได้ให้กลับ แล้วเราก็จะไม่ได้รับอีก